สวัสดีค่ะ มาพบกับช่องเลขสวยพารวยกันอีกแล้วนะคะ ก็ในวันหยุดแบบนี้เนาะไม่รู้ว่า FC ทำอะไรกันบ้างนะคะ ยังไงก็อย่าลืมเข้ามาดูนะคะ แนวทางคลิปเลขเด็ดเนาะในคลิปนี้ค่ะ แอดก็ได้รวบรวมนะคะ แนวทางเลขเด็ดของหนุ่มตาคลีนะคะ เด่นสอนอบนล่าง แล้วก็มีวิมลพวงน้อยนะคะ Yai tum ส่วนแนวทางเลขดับค่ะ ก็จะมีของดับตรงๆของ@บอลนะคะ ดับ3ตัวตรงของหญิงลีนะคะ ดับล่าง@หมูอรทัย แล้วก็ยังมีสำนักอื่นๆเพิ่มเติมอีกมากมายเลย เดี๋ยวเราลองไปรับชมกันนะคะ ว่าจะมีสำนักอะไรกันอีกบ้าง ก่อนอื่นค่ะ ทั้งช่องของเราเป็นเพียงสื่อกลางในการนำเสนอข้อมูล เพื่อเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะคะ แล้วก็ทั้งช่องของเราไม่สนับสนุนการพนัน หรือสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิดด้วย โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทั้งช่องของเราด้วยนะคะ ถ้าพร้อมแล้วไปรับชมกันได้เลยค่ะ เรามาดูดับสอนอบนของหมาดำกันก่อนเลยนะคะแนวทางงวดนี้ดับสอนอบนของเขาให้เลข2 แอดก็ขอบคุณดับบนสอนอบนของหมาดำด้วยนะคะ ต่อมาค่ะจะเป็นดับร้อยหน่วยนะคะ บนของเฉินหลง แนวทางงวดที่แล้วของเขาให้เลข8มานะคะ อันนี้ก็ถือว่าผ่านหลักร้อยออกเป็นเลข1นะคะ หลักหน่วยออกเป็นเลข9ส่วนแนวทางงวดนี้ดับบนร้อยหน่วยของเฉินหลงให้เลข5ส่วนต่อมาดับล่างทุกหลักของเฉินหลง แนวทางงวดที่แล้วของเขาให้เลข5มา อันนี้ก็ถือว่าผ่านนะคะ สลากออก92ส่วนแนวทางงวดนี้ดับล่างทุกหลักของเฉินหลงให้เลข7แอดก็ขอบคุณของเฉินหลงด้วยนะคะ ต่อมาค่ะ ดับบนของไก่น้อยนะคะ อันนี้ดับบนทุกหลักเลย แนวทางงวดที่แล้วของเขาให้เลข4มา อันนี้ก็ถือว่าผ่านนะคะ สลากออก159ส่วนแนวทางงวดนี้ดับบนทุกหลักของไก่น้อยให้เลข2แอดก็ขอบคุณของไก่น้อยด้วยนะคะ ต่อมาค่ะดับล่างทุกหลักของแอดหมูอรทัยแนวทางงวดที่แล้วของเขาให้เลข0กับเลข2มาอันนี้ก็ไม่ผ่านนะคะ เลข2เข้าไปเลขล่างเนาะ ส่วนแนวทางงวดนี้ดับล่างทุกหลักของแอดหมูอรทัยให้เลข0กับเลข4นะคะ ก็อย่าลืมนะคะถ้าชนแนวทางเลขเด่นก็ให้เลือกเลขเด่นนะคะแอดก็ขอบคุณของแอดหมูอรทัยด้วยค่ะ ส่วนต่อมาจะเป็นดับตรงๆของ@บอล อันนี้เป็นผลงานแนวทางงวดที่แล้วที่ให้มานะคะข้างบนก็ถือว่าผ่านเนาะไม่ว่าจะเป็นเลขเจาะดับบนหรือดับล่าง ส่วนแนวทางงวดนี้เรามาตามกันต่อเลยเจาะเลขดับบนของเขาค่ะก็จะให้62 75 88 91 04 17 20แล้วก็33นะคะ เจาะเลขดับล่างค่ะจะให้01 10 29 38 47 56 65แล้วก็74นะคะ ส่วนเลขเด่นงวดนี้ของเขาให้เลข1เลข9เลข6แล้วก็เลข8นะคะ ใครถามหาของ@บอลอยู่แอดก็นำมาแบ่งปันให้แล้วอย่าลืมเซฟเก็บเป็นข้อมูลไว้นะคะ แอดก็ขอบคุณของ@บอลด้วยค่ะ ต่อมาค่ะจะเป็นดับ3ตัวตรงของหญิงลีนะคะ ก็ FC ท่านใดชื่นชอบข้อมูลของหญิงลีก็สามารถเซฟแคปเก็บเป็นข้อมูลได้นะคะ ส่วนดับหลักร้อยของเขาแอดก็ได้อัปโหลดไปแล้วเนาะอยู่ในคลิปเลขดับสามารถรับชมได้เพิ่มเติมได้เลยนะคะ แอดก็ขอบคุณของหญิงลีด้วยนะคะ ส่วนต่อมาจะเป็นของแอดเก๋นะคะเลขเด่นบนของเขาแนวทางงวดที่แล้วค่ะให้เลข3กับเลข4มาอันนี้ก็พลาดไปหลุดไปไม่เป็นไรเนาะแนวทางมีเข้ามีหลุด ส่วนแนวทางงวดนี้เด่นบนของเขาค่ะให้เลข6เลขรองคือเลข7ส่วนเด่นล่างแอดก็ได้อัปโหลดไปแล้วเนาะก็ขอบคุณของแอดเก๋ด้วยนะคะ ส่วนต่อมาจะเป็นของหนุ่มตาคลี แนวทางงวดนี้ค่ะ เลขเด่นบนของเขาให้เลข 3 ชุดฟันธงก็คือ 379 ข้างล่างก็จะเป็นตัวกลับนะคะ ส่วนชุดรองค่ะ จะมี 039 753 938 ชุดเบิ้ลก็มี 335 337 338 339 ตัวเลขก็ไม่เยอะเลยนะคะสำหรับหนุ่มตาคลี แอดก็ขอบคุณข้อมูลดีๆชุดนี้ด้วยนะคะ ส่วนต่อมาจะเป็นของวิมลพวงน้อยนะคะ แนวทางงวดนี้ชุดสรุปเลขบนค่ะ 3 ตัวจะให้ 715 2 ตัวจะมี 1551 นะคะ ส่วนข้อมูลเลขล่างก็คือ 47 เนาะ ตัวเลขของเขาก็ไม่เยอะเลยนะคะ แอดก็ขอบคุณของวิมลพวงน้อยด้วยค่ะ ต่อมาค่ะจะเป็น 2 ตัวบนนะคะของยานทิพย์ แนวทางงวดนี้ค่ะก็จะให้ 52 62 82 58 56 72 71 75 78 76 51 61 81 68 64 48 42 49 92 83 แล้วก็ 93 นะคะ อันนี้เป็นชุดเต็มของเขาเนาะ แอดก็ขอบคุณของยานทิพย์ด้วยนะคะ ต่อมาค่ะจะเป็นของ Yai tum นะคะ รัฐบาลต้นเดือน เรามาดูข้อมูลวิ่งเหนือกันก่อน แนวทางงวดนี้ของเขาให้เลข 3 นะคะ กับเลข 8 เป็นเลขเด่น เจาะเลข 3 ตัวจะมี 384 083 538 แล้วก็ 154 2 ตัวจะมี 38 34 84 แล้วก็ 54 นะคะ อันนี้เป็นข้อมูลชุดวิ่งเหนือ ส่วนปูเสือค่ะ เลขเด่นของเขาให้เลข 9 กับเลข 4 ตัวเจาะจะมี 94 04 05 97 แล้วก็ 91 นะคะ แอดก็ขอบคุณของรัฐบาลต้นเดือน Yai tum ด้วยนะคะ ส่วนต่อมาจะเป็นเด่นสอนอบนนะคะ ก็เป็นของแอดปกเขียวสั่งมาบนเนาะ ก็ใครชื่นชอบแคปเก็บเป็นข้อมูลได้ ตัวเลขอาจจะค่อนข้างเยอะนิดนึงนะคะ ลองนำไปเทียบชนกับสำนักอื่นก็ได้เนาะ ส่วนต่อมาจะเป็นเด่นสอนอล่างนะคะ ของแอดปกเขียวเหมือนกันเนาะ ก็ตัวเลขเยอะเหมือนเดิมเลยนะคะ ก็ลองนำหาเลขดับแม่นๆค่ะมาตัดเพื่อลดต้นทุนก็ได้สำหรับ FC ที่ชื่นชอบของแอดปกเขียวนะคะ แอดก็ขอบคุณข้อมูลดีๆชุดนี้ด้วยนะคะ ก็เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับข้อมูลชุดนี้ที่แอดนำมาแบ่งปันให้เนาะต้องการข้อมูลสำนักไหนก็เมนพูดคุยไว้ใต้คลิปได้เลยนะคะ เดี๋ยวถ้าแอดเจอจะนำมาแบ่งปันให้ ส่วนคลิปนี้แอดก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้ากับขอบพระคุณค่ะ